โอ้โหบรรยากาศในคลองฮะ ดูฮะเจ้าปลาแรดเผือก ว่ายน้ำอย่างมีความสุขเลยเนี่ย โชว์ตัวเหนือน้ำแบบ มั่นใจมากๆเลย มีความสุขจริงๆ เห็นไหม เขาว่ายน้ำอย่างสบายใจเลย อันนี้เป็นปลาแรดในคลองธรรมชาตินะฮะ ดูน่ารักมาก ตัวใหญ่มากเลยเนี่ย ข้างๆกันก็มี เจ้าเต่าเห็นไหม เต่าก็มา ว่ายน้ำเล่นเหมือนกันเนี่ย มาคู่กันนะอยู่ใกล้ๆกัน เจ้าปลาแรดก็ สงสัยจะมาทักทายเจ้าเต่า นี่แหละความน่ารักของธรรมชาตินะ ดูฮะ ว่ายมาคู่กันเลย เฮ้ย ดูฮะ แวะมาทักทายกัน เข้ามาหาใกล้ น้าเล็กมากเลย ดูแล้วเพลินมากๆดูแล้วมีความสุขนะ คือเราเห็นแล้วก็อยากจะเห็นอยู่ทุกวันนะ ไม่อยากที่จะไปทำร้ายเขาหรือไม่อยากจะไปกินอะไรเขาอะไรทำนองนั้น นะ เพราะถ้าเรากินก็แค่ครั้งเดียวก็ อิ่มอร่อยนะ แต่ถ้าปล่อยเขาไว้เนี่ย มีให้ชมทุกวันเลย คือข้างๆกันก็จะมี ปลาตัวสีดำๆอ่ะว่ายอยู่นะในน้ำอ่ะ แต่เรามองเห็นไม่ชัดเท่ากับ ปลาแรดเนี่ย ปลาแรดเห็นชัดมากกว่า เนี่ย บางทีความสวยความงามก็จะเป็นอันตรายเหมือนกันนะเนี่ย นี่แหละธรรมชาติสวยงามเก็บมาฝากกันยามเช้า มีเจ้าเต่ามา ชะเง้อคอรออยู่แถวนี้ด้วย สำหรับคลิปนี้ก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ